สับโดดนะครับซอมาร์คสับโดด <laughs>
โอเคครับก็ต้องขอกลับสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนเยาวชนทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปีเตอร์มาร์คนะฮะวันนี้เราจะอ่าเราจะไปทำอะไรพี่เอ็ม
ไม่รู้
เอ้ยเราจะไปถ่ายรูปกันเออ
เเราจะไปถ่ายรูปเราไปถ่ายรูป
ตอนนี้ก็ช่วงอยู่ในเวลาเช็ดรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถพี่
พี่ยักษ์
พี่ยักษ์สันขวานแล้วก็ของพี่ เอ็ม
แซมแซนแนล
ชาม Channel นะครับมาเราไปรีวิวก่อนก็ได้ครับ รอพี่ยักษ์แต่งตัวครับผม
จะรีวิวรถผมเหรออ้าว อันไหนดีเอาตั้งแต่ล้อ
ก็ต้องเอา เจ้าของรถรีวิวดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของรถพูดข้างหลังก็ได้อ่าเดี๋ยวชี้ไปเลย
มาโอเคโอเค อันนี้เรา
เอาตั้งแต่ลายเลยแล้วกันอ่ะ
รวมๆอ่าเลยลาย
อ่ะมองมาเจอลายเลย
เจอลายปั๊บลายนี้
อ่า ลายนี้เป็นลายหนุมานนะครับเป็นลายหนุมาน
เออ
คอนเซปต์ลายหนุมานนะครับจากร้านฮักสติกเกอร์นะครับเป็นคนออกแบบให้นะครับผม เป็น limited คันเดียวในโลกเลยนะครับ
นี่ แล้วก็กระยงครับ
เกียร์โยง เกียร์โยงของอะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ลา
อ่า ประมาณเท่าไหร่วะหมื่นสองใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกัน
ท่อครับใบ
ท่ออาคารนะครับตัวนี้เป็นท่อของเป็นท่อ
ไปดับ
ปลายดาบเป็นปลายดาบ เรารีวิวเรารีวิวผ่านๆไปเราไม่ต้องเจาะรายละเอียดขนาดนั้นเอออ่ะ
ราคา โอเค แล้วก็ นี่
แต่ก่อนล้อนี่เป็นล้อสีดำนะครับผมเราก็ไปชุบมา
ชุบโครเมียมนะครับ
ไม่ใช่มาเชสนะครับอันนี้เป็นล้อล้อเดิมมาวันนะครับไปชุบ ชุบให้เป็นสีทองนะครับผม
นี่จุดจุดที่ชอบที่สุดเลยนี่ครับผม
เนี่ย ตัวนี้นะครับเป็นแบบ
ลายสนาม
อ่าเป็นเป็นแบบสไตล์สนามนะครับ แบบเป็นเอกลักษณ์ของร้านพี่ท็อปนะครับช่างท็อปโมดิฟายขอนแก่นครับ ถ้าใครที่ ใครที่อยู่ในกลุ่มหรือว่าที่เข้าไปเล่นกับพี่ท็อปนี่เลย จะเป็นอย่างนี้กันหมดเลยนะครับ ของพี่ยักษ์ก็เป็นนะครับเดี๋ยวรอไปดูของพี่ยักษ์นะครับ
มาลองฟังเสียงดู
อ่า
เออมุมกว้างดิ
อ่า
โอเคเสียงก็จะประมาณนี้นะครับไปดับ
ครับผม ครับผม คันนี้ก็ ก็มีไม่เยอะนะครับไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยก็มีลายมีท่อมีล้อ
เออดูรวมๆก็สวยอ่ะ
มีครอบเครื่องนะครับแล้วก็มีคาร์บอนนิดหน่อยครับมีคาร์บอนนิดหน่อย ไป
เย็ด
เราก็ไปรถพี่ยักษ์กันเลยนะครับ
ยังสวย ไป รถพี่ยักษ์นี่ตัวท็อปครับ
นี่
อ่า เครื่องเครื่องอะไรนะเขาเรียก
เครื่องสเปคเมกานะครับ
เออสเปคเมกา
เป็นเครื่องเมกานะครับ เป็น
โทนโทนเทาดำครับ อันนี้
ใช่ครับ ถ้าเป็นอเมริกานี่เครื่องจะเป็นสีนี่เลย
อะไรแต่ง จะเต็ม
เหมือนกันกับรถผม จะเป็นสีเทานะครับ
นี่อันนี้ชอบเหมือนกัน แต่นี่ไม่ใช่เกียร์โยงนะเกียร์เดิม
อ่า
เป็น two-tone นะครับผม
ปั๊มหลังนะครับ ท่อ
นี่ท่อท่ออะไรนะ
Akrapovic
ครับเป็นแท้นะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
เอ้ย
Austin Racing
เออแท้ อันนี้แท้นะครับ เอารีวิว
ว่าจะ รีวิวเฉย เฮ้ยรีวิวเฉย
รีวิว
มีกล้องครับแกมีกล้อง
แกมีกล้องติดบ้านครับ
แต่รถพี่ยักษ์ก็เสียงโหดมากครับ แล้วก็ดุมากสไตล์ดุดุเลยนะครับ
อืม ฟังดูฟังดู บินไม่ได้ฮะ เดี๋ยวชาวบ้านตื่น
ดังมากครับ รถพี่ยักษ์นี่แรงมากเสียงดังแรงมาก รถพี่ยักษ์ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเล่นลายอะไรครับ เพราะว่าพี่ยักษ์แกชอบแบบคึมๆดูๆนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นสีเทาแล้วก็ตัดกับคาร์บอนครับ คาร์บอนเยอะมากเลยครับรถพี่ยักษ์ เป็นงาน pure คาร์บอนทั้งลำ
นี่ดูรถเตี้ยมาเนี่ยสายยก เอ้ย
อืมไป
คันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สไตล์เดิม
สไตล์เดิม ท่อใบ
โอ้
คาร์บอนนิดหน่อย
ท่อใบอันนี้ฟูครับ
เป็นท่อ full ครับ เป็นท่อ full นะครับ
แล้วก็
มีคาร์บอน
อืม
กัน
อันนี้ แล้วก็แค่นี้
ครอบถัง
กันตำรวจ
ครับ อืม
แต่คนอื่นเขาไม่ใส่กันหรอครับ
พี่ยักษ์เขาสายยกนะครับเออพี่ยักษ์พี่ยักษ์กับพี่มาร์กอ่ะพี่ยักษ์เออพี่ยักษ์ก็ยกอ่ะมาร์กนี่ตัวยกเลยนะครับผม
ไอ้เหี้ย
อืม เดี๋ยวว่างๆนะพี่พี่มาร์กจะยกล้อให้ชมนะครับ
ก็ต้องไปดูที่คลิปนะ ตอนนี้ยังไม่มี GoPro นะครับ ถ้ามี GoPro นี่ไม่แน่นะครับ
นี่
นี่เรายังมีเรายังมี อืม ดูดูดู
อ่า อันนี้รถน้องต้นกล้านะครับ
ผมเอากุญแจมาแน่
โอ้คืออะไรมาร์ค
กว่าได้เนี่ย คือป่ะ
คือคือคือ
อ๋อ
อืม
ติดไหม
ไม่รู้ดิ
ครั้งเดียวติดไหมนี่
ไม่รู้ดิ ไอ้เครื่องมันเย็นอยู่ บีบกุญแจได้ยังอ้าว
เอาแก๊สติด
ก็อยู่ในบริเวณบ้านพี่ยักษ์นะครับผม
เฮ้ยเกียร์แรกมันต่อยังไงวะ
ต่อลงแล้วขึ้นขึ้นเปล่า
ต่อลงเฮ้ยไม่ใช่ต้องต่อขึ้น ต่อขึ้นไหมอ่ะ
อ๋อขึ้นลงลงนะครับ <laughs>
แก้ตัวแก้ตัวใหม่อ่ะ
อ่า
แก้ตัวแก้ตัว
แก้ตัวแก้ตัว สับโดดนะครับซอมาร์คสับโดด <laughs> โอ้โหเสียงแสบดักมากเลยครับผม <laughs> ตา ตานี้ออกดีอยู่ ตัวแรงนะครับ ตัวแรง
อะไรเขาตึง
โอเค
นี่ไง ท่าทางดีลา
อืม
พอได้ไหม
ได้อยู่แต่หุ่นไม่ได้เลย <laughs> หุ่นหุ่นหนาไปหน่อยนะครับ เด็กขับหุ่นหนานะครับ
นี่ฮะอันนี้ก็ รถเด็กปั้นนะฮะของ น้องต้นกล้าครับหลานพี่เจมส์หลานพี่ยักษ์นะครับผม กี่นาทีละ
โอเค เจ็ด ก็พื้นที่บ้านพี่ยักษ์นี่ยาวมากครับ เป็นแบบ ถ้าไม่มีตรงนี้นี่โอ้โหวิ่งกันสนั่นเลยนะถ้าไม่มีตรงเนี้ย
เออ
วิ่งกันยาวๆเลยดูดู
นั่นเลย
เออ
โอเคเราตัดไปที่ดูไฮไลท์ที่ต้นตาลนะฮะมี มีเยอะครับบิ๊กไบค์จะมีรถพี่ยักษ์รถพี่ชามแล้วก็ เยอะมากครับก็เราก็ต้องตัดไปดูไฮไลท์ทางนู้นครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ต้นตาลนะฮะที่ขอนแก่นนะครับผม เราก็จะปล่อยไฮไลท์กันเป็นเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตนะฮะที่จังหวะรถรถมีรถพี่ยักษ์รถพี่ชามแล้วก็รถของพี่นะฮะแล้วก็ของพี่วิวนะฮะแล้วก็บาซิ่งนะครับผม โอเคเราตัดไปที่ไฮไลท์กันเลยไป let's go
โคตรงาม
ว่าสั่นสบายเลยห้องพยาที่สิบคลิปละหมื่นหาคลิปละหมื่นหน่อยก็ได้
ได้เลยเนาะ
งาน อีหยังเฮ็ดคลิปกืออีแล้วบอกมาก
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์มองมองแฟตนะเงยมองแฟตนะ
เออ
เฮ้ ปวดรอ
กูเงินแต่คลิปบักนี่คลิปคลิปกือ แก้วคลิปคนใบ
แล้ว
สัตว์ มึงอยากตายกันนะคอมอ่ะ กูถามมึงดิไอปีเตอร์มาร์ค
คลิปคน